ครับในส่วนของการตรวจสอบจากคลิปที่ปรากฏ สองสามวันที่ผ่านมานะครับในส่วนของ ตำรวจท่องเที่ยวเราได้มีพบนะครับในดาบตำรวจคนหนึ่งเพิ่มเติมนะครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้ตำรวจท่องเที่ยวจะมีสองนาย นะครับในส่วนของเพิ่มเติมนายที่ พบว่าคนนี้เป็นคนที่นายตำรวจท่านนี้เป็นคนประสานงานกับทางผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ รู้จักกับกลุ่มสองแม่ลูกที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาอย่างประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็จะได้รับการติดต่อจาก คนไทยคนหนึ่งนะครับติดต่อมายัง ในดาบตำรวจท่องเที่ยวท่านนี้ ในดาบท่านนี้ก็ วันนั้นไม่ว่าง ก็เลยโทรศัพท์ ให้ทางร้อยตำรวจเอกสมพลเป็นผู้ รับหน้าที่ดูแลนักท่องเที่ยวดังกล่าวเนี่ยเองนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ถือว่า ทางบช.ท่องเที่ยวนะครับได้ เรียกเข้าประจำสบก.แล้วแล้วก็ได้มีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงไว้แล้วด้วยนะครับ ในส่วนของ ข้าราชการตำรวจสองนายที่เป็นสังกัดบกจร นะครับในส่วนของบชน.นั้นได้เตรียมการในเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหา ในเรื่องของพรบจราจรทางบก แล้วก็พรบ เครื่องหมายราชการนะครับในเรื่องของการเอาไซเรนมาติดที่รถนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายราชการติดที่รถด้วยตรงจุดนี้ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็จะดำเนินการในส่วนที่จะเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นในปรากฏที่คลิปวันนั้นนะครับ ครับในส่วนนี้จะเลยเตรียมสรุปเบื้องต้นเพื่อ ตั้งนะครับกรรมการ สืบสวนข้อเท็จจริงที่จะทำให้สามารถลงโทษในทางวินัยแล้วก็ลงโทษในทางอาญาได้ต่อไปนะครับ
ส่วนบุคคลที่ระบุว่าว่าเป็นประชาชนทั่วทั่วไปเนี่ยตรงนี้เราต้องดำเนินคดีหรือว่าจะต้องมีการเรียกมาสอบหรือว่าต้องยังไงต่อกับบุคคลดังกล่าว
ผมคิดว่าบุคคลดังกล่าวคงต้องต้องเชิญนะครับเชิญมาให้ปากคำแล้วก็เพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมันครบถ้วนก็ต้องเชิญมานะครับ
เป็นใครฮะเป็นคนที่ทำงานอยู่กับ รัฐมนตรีหรือว่าเป็นพวก บริษัททัวร์ครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีนะครับเบื้องต้นเนี่ยเบื้องต้นนะครับ จากเรื่องของการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยคือไปรู้จักที่งานงานหนึ่งเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน นะครับได้รู้จักกับทางรถนำนะครับ ได้เมื่อเดือนพฤศจิกายนแล้วก็แลกเบอร์กันไว้ แล้วก็มีงานก็เลยติดต่อมา
แล้วเหตุใด ผู้ชายคนดังกล่าวรู้จักห้องนักท่องเที่ยวชาวจีนฮะ
ครับตรงนี้ก็คงต้องเป็นเรื่องที่อาจจะเชิญมานะครับในเรื่องของการ ให้ถ้อยคำหรือว่าเชิญมาสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องราวที่นักรู้จักนักท่องเที่ยวชาวจีนอย่างไรก็คงต้องต้องต้องพิสูจน์กันต่อไปนะครับ
แล้วการรับเงินในวันดังกล่าวเนี่ยมันสอดคล้องกับข้อเท็จจริงไหมว่าเป็นเงิน เจ็ดพัน หรือว่าเงินสองร้อยตามที่คลิประบุฮะ
เงินสองร้อยแจ้งว่าเออเป็นเป็นเหมือนกับเป็นค่าทางด่วนนะครับแต่เรื่องเงิน เจ็ดพัน เนี่ยคงคงเดี๋ยวขอดูรายละเอียดใน ในเรื่องของการให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนไอ้ซับที่แปลเนี่ยเราสามารถจะเชื่อถือได้ไหมเนื่องจากมันอาจจะเป็นการแปลความแล้วผิดเป็นการใส่ร้ายตำรวจของเราตรงนี้เราจะมีการตรวจสอบในในส่วนตรงนี้ไหมซับที่แปลเป็นไทยอ่ะ
ในส่วนที่ซับที่แปลเป็นไทยนะครับในส่วนที่เป็นตัวของ นักท่องเที่ยวเองนะครับก็ กรรมการมีแนวคิดว่าน่าต้องอาจต้องเชิญมาให้ถ้อยคำเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยยังอยู่ในเมืองไทยไหมครับ
ยังอยู่ครับ
มีโอกาสที่เราจะต้องเชิญมาไหมเนื่องจากทำให้ภาพลักษณ์ของตำรวจและประเทศไทยเสียหาย
ก็มีโอกาสครับ
ตรงนี้
จะสอบจะสอบถึงประเด็นที่ว่าตำรวจเรียกรับหรือว่าให้โดยเสน่หา ถึงประเด็นตรงนี้ไหม
คือคือในในในเรื่องของประเด็นทุกอย่างนะครับท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านผบตรท่านได้สั่งการตั้งแต่วันแรกที่ได้เห็นคลิปอยู่แล้วนะครับว่าให้จเรตำรวจเนี่ยสอบถึงประเด็นให้ครบทุกมิติในเรื่องของการเรียกรับในเรื่องของวิธีการแล้วก็ทำมากี่ครั้งแล้วก็ได้ทำมาในลักษณะของการรูปแบบของบริษัทหรือประสานงานกับคนนอกอย่างไรเนี่ยยังไงก็คงต้องพิสูจน์ทราบให้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
กลุ่มตำรวจกลุ่มดังกล่าวเนี่ยปกติเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ในหน่วยงานไหนและทำงานให้กับใครยังไงฮะถึงได้มีรถนำขบวนเป็นชุดได้
จริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสังกัดบกจรอยู่แล้วนะครับบกจรก็จะเป็นเรื่องของการจราจรเรื่องของรถวิทยุเรื่องของจักรยานยนต์นำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของบช.ท่องเที่ยวก็เป็นที่ทราบนะครับว่าก็ปฏิบัติงานในสนามบินตรงจุดนี้ก็ถือว่าทั้งสองหน่วย ก็มีการปฏิบัติงานในในพื้นที่ตัวเองนะครับ
กลุ่มนี้เคยมีกระแสข่าวว่าเป็นเป็นกลุ่มที่ขับรถนำรัฐมนตรีตรงนี้ตำรวจมีข้อมูลไหม
คงคงต้องคงต้องสอบประเด็นให้ครบทุกมิติแต่ผมขอเรียนหนึ่งว่า ในเรื่องของตำรวจเนี่ยก็ต้องไปพิจารณาว่าผู้บัญชาให้ไปปฏิบัติหน้าที่อะไร ในวันนั้นได้เข้าเวรหรือไม่แล้วครับเข้าเวรแล้วเนี่ยมาทำงานพิเศษหรือไม่ได้เข้าเวรเป็นวันพักตรงจุดนี้จะต้องเริ่มต้นที่ที่ตรงนี้มากกว่านะครับ
เอ่อก่อนหน้านี้เขามีการทำในรูปแบบนี้ไหมครับหรือว่าทำเป็นประจำไหมกับกอ่ากับการไปรับงานพิเศษแบบเนี้ยครับ
จักรยานยนต์
เอ่อเบื้องต้นเบื้องต้นยังยังยังให้การเบื้องต้นนะครับว่าได้รู้จักกับเอ่อผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ งานงานหนึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะแล้วก็แลกเบอร์กันไว้ผู้ชายคนนี้ทำเกี่ยวกับเรื่องของรถเช่าเรื่องของรถที่มารับนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ
จักรยานยนต์ที่นำมาใช้นี่เป็นแบบเช่าซื้อหรือส่วนบุคคลครับ
ตอนนี้ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับทั้งจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์เนี่ยเป็นเป็นของส่วนตัว
เอามาติดติดตั้งสติ๊กเกอร์หรือไงฮะ
ก็มาลักษณะคือมาติดตั้งไซเรนนะครับแล้วก็มา ติดในเรื่องของ เครื่องหมายที่เป็นราชการเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เราก็มองว่าจะมีเรื่องของความผิดอาญาในฐานะที่เป็นพรบจราจรทางบกแล้วก็พรบ เครื่องหมายราชการครับ
เข้าข่ายเรื่องของปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไหมครับเพราะว่ามีการแต่งกายเป็นเจ้าหน้าที่ในการไปให้บริการ
ตรงนี้ต้องดูแง่มุมในเรื่องของข้อเท็จจริงประกอบกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งประเด็นคือเข้าวินัยถ้าเกิดเข้าอาญาด้วยก็ต้องดำเนินการครับ
ล่าสุดเห็นมีการโพสต์ว่ามีการปรับราคาขึ้นเนื่องจากมีข่าวดังในเมืองไทยอย่างเงี้ยเรามีการตรวจสอบแล้วหรือยังอะคะ
ก็ตอนนี้ผมคิดว่าทุกอย่างนะครับมันก็คงไม่มีความลับเพราะฉะนั้น ก็ต้องบอกไว้เลยว่าการกระทำในลักษณะนี้ทำไม่ได้นะครับในเรื่องการไปนำขบวนเรื่องของการอำนวยความสะดวกกลุ่ม นักท่องเที่ยวที่ที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์เลยสักอย่างเดียวนะครับทำไม่ได้ครับ
ปกติสามารถขอรถนำขบวนเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยได้ไหมครับตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ระเบียบเนี่ยตั้งมาตั้งแต่มติครม.เมื่อกันยาสองห้าห้าสี่ สองห้าสี่สี่นะครับแล้วก็เราได้ใช้มาตลอดโดยมีการกำชับในเรื่องของการขอรถนำขบวนซึ่งประกอบกันด้วยสองประเด็นคือรถนำขบวนที่นำโดยปกติกับรถนำขบวนที่ขอเป็นครั้งคราวแต่ในเรื่องของการขอเป็นครั้งคราวนั้นน่ะก็ต้องเป็นลักษณะที่จะเป็น ผู้มีอำนาจก็คือในกรุงเทพคือผู้การจราจร ถ้าเกิดนอกพื้นที่กรุงเทพก็เป็นผู้การทางหลวงในส่วนของผบตรท่านมีอำนาจพิจารณาเป็นรายๆไปแต่ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะ ให้นักท่องเที่ยวส่วนตัวส่วนบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับเว้นแต่ในเรื่องของแขกสำคัญของราชการหรือกลุ่มที่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับในเรื่องของการเดินทางทางราชการแต่ในเรื่องทัศนศึกษาของเด็กนักเรียนหรือว่ากลุ่มทัวร์ที่จะมาทำประโยชน์หรือมีผลที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้ประโยชน์เรื่องการท่องเที่ยวนะครับก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปจากการประสานงานของหน่วยราชการเช่นกระทรวงท่องเที่ยวหรือว่ากระทรวงต่างๆที่ขอมาและมีเหตุผลแล้วก็ไม่ใช่บรรทัดฐานทุกบรรทัดฐานเนี่ยจะใช้เหมือนกันหมดนะครับเพราะต้องดู กำลังพลเจ้าหน้าที่แล้วก็มีเรื่องรถที่จะสามารถที่จะสนับสนุนได้หรือไม่ แต่ทุกอย่างเนี่ยจะไปเป็นไปด้วยเหตุผลหลักก็คือเพื่อความปลอดภัยของขบวนและเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่บนถนนนะครับเป็นหลักครับ
นอกเหนือจากสี่นายตำรวจแล้วยังมีหนึ่งสองหนึ่งสองที่ต้องเข้ามาเรียกมาสอบปากคำด้วยไหม
ครับตอนนี้ทางบชนนะครับทางบกจรได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในส่วนของผู้บังคับบัญชาที่ควบคุมกำกับดูแลเจ้าหน้าที่ทั้งสี่นายไว้ด้วยนะครับเพราะจุดนี้เนี่ยก็จะมีคำสั่งซ้อนมาอีกคำสั่งหนึ่งเพื่อดูว่าได้มีการปล่อยปละละเลยหรือมีรับทราบในเรื่องของการปฏิบัติเจ้าหน้าที่ในส่วนของผู้ใต้บัญชาของตัวเองอย่างไรหรือไม่นะครับ
คุณชูวิทย์เชื่อว่าเคสนักท่องเที่ยวจีนอัดคลิปตำรวจอำนวยความสะดวกโดยการขับรถตำรวจนำขบวนเป็นธุรกิจทุนจีนสีเทาและก็เผยว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันมีมานานแล้วทำให้เสียภาพลักษณ์ของประเทศต่างชาติก็มองประเทศไทยเนี่ยมีเงินก็สามารถซื้อได้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นักแฉทุนจีนสีเทากล่าวถึงกรณีของนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนเผยแพร่คลิปสามารถจ้างตำรวจไทยเนี่ยในราคา หกพัน บาทถึง เจ็ดพัน บาทอำนวยความสะดวกในการออกจากสนามบินและขับรถนำขบวนไปที่พัทยาโดยมีการอำนวยความสะดวกตั้งแต่ลงเครื่องบินรับกระเป๋าสัมภาระโดยคุณชูวิทย์เชื่อว่าเป็นกลุ่มขบวนการของธุรกิจจีนสีเทาเหมือนกันและเรื่องนี้เนี่ยก็มีมานานแล้วแต่เพิ่งมีคนถ่ายคลิปเผยแพร่ซึ่งก็ทำให้เสียภาพลักษณ์ของประเทศที่ทำให้ชาวต่างชาติเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีเงินก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกันกับก่อนหน้านี้ที่มีคลิปของนายตู้ห่าวก็พูดในลักษณะนี้เช่นกันคุณชูวิทย์ยังกล่าวต่ออีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีคนจีนเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยจำนวนมากก็เคยมีการจ่ายเงินคนละห้าร้อยบาทเพื่อแลกกับการที่ไม่ต้องผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองในการทำวีซ่าคุณผู้ชมนะฮะก็เรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันมีมานานแล้วล่ะสำหรับเรื่องของการขับรถนำขบวนแต่ผมเชื่อว่าครั้งนี้เนี่ยไอ้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนำอินฟลูเอนเซอร์หญิงเนี่ยนะจากชาวจีนเนี่ยนะครับขับรถนำขบวนไปส่งที่พัทยา มันไม่ใช่ครั้งแรกอย่างแน่นอนคือมันต้องมีก่อนหน้านี้อีกหลายๆครั้งและคุณผู้ชมล่ะคิดว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกหรือมันมีมานานนมเนและเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับและสิ่งที่สำคัญคือประชาชนคนไทยเห็นแล้วว่ามันรู้สึกว่ามันตะขิดตะขวงใจมันไม่เหมาะสมยิ่งชาวจีนก็พูดอย่างนี้ว่าอย่างคลิปของคุณตู้ห่าวนะเขาบอกว่ามีเงินจะทำอะไรก็ได้ในประเทศไทย มันเหมือนเป็นการตอกย้ำเพิ่มเข้าไปว่ามีเงินในประเทศไทยก็สามารถซื้อได้เช่นกันประมาณนั้นคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันดูครับขอบคุณฮะ
วัยรุ่นของไทยอยู่ไหนส่งเสียงหนึ่งทีหน่อยครับผม นี่คือสำหรับวัยรุ่นนะครับและความรักในบรรยากาศในห้างชนครับ ต่างคนต่าง รักต่างบอกไม่มีใคร ก็ต่างคนต่างตั้งใจ หลอก ซื้อ แต่ต่างคนต่างมาลองต่างบอกต่างแม้เป็นห่วง อยู่ซื่อ ใจ สุดยอด
ก่อนที่จะว่ากูไม่มีมารยาทอะเพราะมึงเรามีมารยาทนะ หรือ ที่ไปส่งข้อความหาเพื่อนในเฟซบุ๊กกูอะ บอกว่ากูไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้ไอ้เหี้ยแล้วมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเขา เออเขาไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยไอ้พวกโลกสวยไปไกล